คราวนี้ไปดูในตัวของสินทรัพย์กันนะฮะสินทรัพย์นะครับ คราวนี้มาดูในตัวสินทรัพย์บ้างนะฮะสินทรัพย์เนี่ยประกันภัยเนี่ยนะครับ ก็จะมีแผนที่คุณเลือกหลากหลายมากนะครับ แล้วก็หลายราคานะฮะแต่จะเป็นราคาที่แบบต้องได้นะครับเหมือนเดิมนะฮะก็มาดูลูกเล่นเขาหน่อยนะครับ ว่าเอ๊ะมันมีจุดเด่นตรงไหนนะครับหนึ่งเลยต้องบอกว่าแผนเหล่านี้นะครับ ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะฮะอ่ะค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างดีเนาะวันนี้ครับ แผนอ่ะเริ่มต้นที่แผนที่หนึ่งนะครับ เริ่มต้นที่แผนที่หนึ่งอันนี้ก็ถือว่าเจ๋งครับ จะมีความคล้ายคลึงกับแผนเมื่อกี้ที่เราว่ามาเลยก็คือสินมั่นคงนะครับ ตัวเอ่อตัวประกันโควิดบวกอุบัติเหตุนะครับเพราะแผนเขาบอกแล้วประกันโควิดอุบัติเหตุใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นอ่ะมาดูกันว่าโควิดกับอุบัติเหตุเนี่ยมีที่ไหนบ้าง มีไล่ตั้งแต่อะไรครับ วิริยะมีนะครับ แต่แบบมันกระปิดกระปอยเนาะสองมีอาคเนมีนะครับสามสินมั่นคงมีสี่คือตัวนี้ครับ เห็นไหมตัวนี้จะมีความคล้ายกับสินมั่นคงเลยนะครับค่อนข้างเกิดคล้ายกันมาก แต่ให้ดูครับ แต่ให้ดูก่อนอ่ะย้อนกลับไปหาสินมั่นคงนิดหนึ่งแล้วกัน นี่คือสินมั่นคงนะนะครับอ่ะสินมั่นคงนะครับ ให้ดูตัวนี้แล้วกันนะครับแสนหนึ่งนะค่ารักษาแสนหนึ่งนะครับ แล้วก็ทุนล้านหนึ่งแล้วก็เอ่อตัวตัวแผนของตัวอุบัติเหตุเนี่ยแสนหนึ่งเหมือนกันนะครับก็คือมีค่ารักษาแสนหนึ่งโคม่าล้านหนึ่งแล้วก็ถ้าเสียชีวิตจากเอ่อถ้าอุบัติเหตุเนาะอบหนึ่งเนี่ยให้อีกแสนหนึ่งนะครับ คราวนี้มาดูตรงนี้กันหน่อยอ่ามาดูตรงนี้นะครับแมสร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับ
เมื่อกี้
แผนที่หนึ่งนะครับสี่สี่เก้าค่อนข้างคุ้มเหมือนกันนะครับ ใครที่เอาโอเค จะมีความคล้ายคลึงกันกับแผนเลยฮะ คล้ายกับแผนไหนครับตัวนี้ คล้ายกับทิพยะเลยใช่ไหมเพราะทิพยะเนี่ยห้าแสนห้าหมื่นใช่ไหมครับ ก็คือโคม่าห้าแสนใช่ไหมแล้วก็มีค่ารักษาตัวนะครับ จากโควิดอีกห้าหมื่นนะครับ ใช่ไหมอ่าห้าหมื่นใช่ไหมใกล้เคียงกันเลย แต่ตัวเนี้ยห้าแสนแต่ค่ารักษาแสนหนึ่งเบี้ยสี่สี่เก้านะครับ ก็ง่ายๆถูกกว่าทิพยะหนึ่งบาท แต่ให้ค่ารักษามากกว่าสองเท่า เพราะถ้า สี่ร้อยห้าสิบ บาทของทิพยะเนี่ยนะครับ เราอ่ะจะได้ค่ารักษาแค่ ห้าหมื่น โอเคไหมครับ แต่แน่นอนนะครับว่าอย่างที่ผมบอกสิ่งที่ต่างคือว่าทิพยะมันสามารถเลือกแปลงฟังก์ชันได้ แต่ตัวเนี้ยจะเป็นค่ารักษาได้อย่างเดียวคือแสนหนึ่งและทุกแผนนะครับจำไว้เลยครับ สินทรัพย์ทุกแผนรักษา หนึ่งแสนบาท โอเคไหม ทุกแผนรักษา หนึ่งแสน บาท เพราะฉะนั้นใครห่วงเรื่องอุบัติเหตุนะครับใครห่วงเรื่องอุบัติเหตุแล้วเบี้ยจับต้องได้นะครับใครห่วงอุบัติเหตุแล้วอยากเน้นเจอจ่ายไปอาคเนย์ใครห่วงอุบัติเหตุด้วยและอยากเน้นค่ารักษาไปที่ สินมั่นคงและแผนนี้ครับอาคเนย์เออใช่และสินทรัพย์นะแผนนี้ตอบโจทย์มากครับเพราะว่าหนึ่งเลยความคุ้มครองในส่วนของโคม่าก็ให้เยอะนะครับแล้วก็ให้กรณีเสียชีวิตจากเอ่อกรณีเสียชีวิตนะครับเสียว่ามือเท้าตาอบหนึ่งห้าหมื่นเริ่มต้นนะครับแล้วก็เจ็บป่วยให้เหมือนกันหมดเลยหนึ่งแสนโอเคไหมครับวันนี้คุณซื้อตัวนี้แค่สี่ร้อยห้าสิบเนี่ยคุณจะได้ความคุ้มครอง rate เดียวกันเลยต้องบอกว่า rate เดียวกันเลยนะครับ rate เดียวกันกับตัวสินมั่นคงแปดร้อย สี่สิบเก้าบาท นะถ้าคุณเน้นนะครับเออคุณเน้นค่ารักษาก็ซื้อแผนนี้ก็ได้ทำให้เบี้ยคุณ soft หน่อยโอเคไหมใครเน้นค่ารักษาอยากได้เบี้ย soft ก็ตัวนี้ก็ค่อนข้างโอเคนะครับตอบโจทย์อยู่เหมือนกันเป็นโคม่าแต่ไม่มีชดเชยนะครับใครเน้นในส่วนของมีค่ารักษาด้วยนิดนึงและเน้นชดเชยด้วยไปตัวนั้นเลยฮะนวกิจตอบโจทย์ที่สุดนะครับแต่ผมบอกว่าแผนแผนหนึ่งเนี่ยโอเคมันมีจุดดีจุดเด่นแต่จุดที่ผมบอกว่าเมื่อกี้เราพูดสินมั่นคงจะมีอยู่นะครับแผนเนี้ย ชนะสินมั่นคงเลยนะครับเอ้ยไม่ชนะดิผมเรียกว่ามันเท่ากันคำว่าชนะคือชนะด้วยตัวตัวนี้เหมือนเหมือนกับ แผนสินมั่นคงอุบัติเหตุไหมครับโควิดนะฮะสอง พี สองนะครับหรือตัวโควิดของสินมั่นคงแผนสอง เออของสินทรัพย์แผนสองนะครับมีอะไรที่ต่างจากสินทรัพย์แผนสองบ้างอ่าใครมองเห็นครับ อะไรที่ต่างไปครับ นอกนั้นเหมือนกันแทบหมดเลยนะมีจุดเดียวที่ต่างไปครับ แผนน่ะผมบอกให้ดูหมดเลยนะไม่ได้ดูแค่ตัวความคุ้มครองนะครับมีตัวที่ต่างกันแล้วครับ เหมือนกันหมดทุกอย่างเลยต่างกันอยู่จุดหนึ่งเออคืออะไรครับใครตอบได้บ้างนับหนึ่งถึงสามนะฮะกดตอบเลยครับหนึ่งสอง สาม
ดูนะครับ
นะครับ แผนเนี้ย
อ่ะ
ค่ารักษาแสนหนึ่งใช่ไหม เจอร้านเอ่อโคม่าล้านหนึ่งแล้วก็อุบัติเหตุแสนหนึ่งครับเหมือนกันหมดเลยแต่ตัวนี้แปดสี่เก้าแต่แผนที่เราคุยกันเมื่อกี้นะคะนะเป็นของสินทรัพย์นะครับแผนสองเลยนะ ตัวนี้ล้านหนึ่งเหมือนกัน มีค่ารักษาหนึ่งแสนแล้วก็อุบัติเหตุหนึ่งแสนเหมือนกันเหมือนกันเลยครับความคุ้มครองแต่เบี้ยเพียงแค่เท่าไหร่เองครับ เบี้ยแค่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับพูดง่ายๆคือว่าเอ่อประหยัดกว่าแผนสินมั่นคงเมื่อกี้ประมาณสักห้าสิบบาท อ่าพวกใครที่อุบัติเหตุนะครับแล้วอยากซื้อความคุ้มครองด้วยนะครับแล้วก็อยากซื้อตัวนี้ไว้ด้วยนะครับไว้ก่อนเป็นฉบับแรกนะฮะ สินทรัพย์ก็ตอบโจทย์ เห็นไหมใครมองอุบัติเหตุกลัวเป็นอุบัติเหตุด้วยก็ตอบโจทย์นะครับและถ้าสามารถเพิ่มเบี้ยมาได้สักนิดนิดหน่อยๆนะครับสักสองร้อยบาทความคุ้มครองจะเป็นสองเท่าทันทีในส่วนของโคม่านะครับเห็นไหม เพิ่มสองร้อยบาทความคุ้มครองเป็นสองเท่าจากแสนหนึ่งเป็นสองล้านครับ เห็นไหมแผนหนึ่งจากแสนหนึ่งเป็นสองล้านนะครับก็โอเคใครอยากเน้นโคม่าตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะครับแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะก็สามารถตอบโจทย์ได้เรื่องโคม่าได้โอเคไหมให้สองล้านนะครับโอเคป่ะครับเพราะแผนนี้คืออะไรครับแผนนี้ใครที่เน้นค่ารักษาอยากเบี้ยน้อยแต่ได้ค่ารักษาเป็นแสนตัวนี้ตอบโจทย์ครับ เบี้ยน้อยได้ค่ารักษาเป็นแสนตัวนี้ตอบโจทย์นะครับโอเคไหมเพราะว่าถ้าเป็นตัวนวกิจก็ได้ค่ารักษาเป็นแสนนะครับเพียงแต่ว่า ตัวนั้นเนี่ยมันจะเริ่มต้นที่ห้าเก้าเก้าใครแบบเอออยากซอฟลงมาหน่อยก็มาตัวนี้ครับสี่สี่เก้าเห็นไหมอ่า ก็ค่ารักษาเป็นแสนเหมือนกันเห็นไหมครับแต่อยากให้คุ้มหน่อยก็แนะนำเป็นแผนโควิดตัวแผนสองเป็นสามนะครับของสินทรัพย์เห็นไหม มีล้านแล้วก็สองล้านนะครับแล้วก็ความคุ้มครองพีให้อีกแสน หนึ่งเลยนะตัวนี้ตอบโจทย์นะครับใครอยากมีค่ารักษาเบี้ยเบาๆนะครับแล้วมีความคุ้มครองอุบัติเหตุเพิ่มขึ้นมาด้วยอยากแตะแบบเบี้ยง่ายๆหน่อยก็สี่สี่เก้านะครับคุ้มครองทั้งโคเอ่อตัวโคม่าแล้วก็ค่ารักษาเป็นแสนคือคือพูดง่ายๆว่าถ้าจะบอกว่า เอามีค่ารักษาเนี่ยเอามีค่ารักษาสักแสนหนึ่งอะครับวันนี้ถ้าไปเปิดหาที่มีค่ารักษาสักแสนหนึ่งเนี่ยต้องบอกเลยว่าเราเราจะไม่เจอเบี้ยที่มันถูกกว่าห้าร้อย นะครับ ไล่มาเลยนะไล่มาตั้งแต่อะไรครับเอ่อวิริยะ ก็มีค่ารักษานะครับไม่ถึงแสนมันตัดทิ้งได้เลยอาคเนย์ก็เอเชียมีค่ารักษาก็เกินแสนก็มีนะครับก็คือ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า บาทตัวนี้ก็เกินไปเยอะนะครับ โอเคไหมก็ไม่ก็ก็ถือว่าไม่เข้าเงื่อนไขเนาะไม่ต่ำกว่าไม่ต่ำกว่าห้าร้อยนะครับต่อมาเลยครับอืมอาคเนย์ก็ไม่มีเนาะอาคเนย์มีแค่เจอจ่ายก็แล้วก็เป็นอุบัติเหตุนะครับไม่มีค่ารักษานวกิจก็จะเริ่มต้นที่ห้าเก้าเก้านะครับแล้วก็อะไรอีกครับเอ่อสินมั่นคงนะครับก็จะเริ่มที่แปดร้อยกว่าบาทนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ใครเน้นค่ารักษานะครับถูกที่สุดจะมีค่ารักษาเป็นแสนนะครับไว้บอกหมอว่าผมมีค่ารักษาแสนหนึ่งหมอหายาดีๆมารักษาผมได้เลยครับนะครับตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้นะครับสำหรับคนที่กลัวโคม่าแล้วก็เน้นในส่วนของค่ารักษาพยาบาลนะครับตัวนี้ถูกมากๆนะครับหรือใครจะขยับไปเล่นแผนสองก็โอเคนะครับถือว่าคุ้มแผนสามก็ถ้าใครอยากมีเป็นเหมือนประกันชีวิตอะทุนเยอะๆให้เลยนะครับถ้าเป็นโควิดก็ได้ถึงสองล้านเบี้ยแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับอ่านี่คือแผนนะครับของสินมั่นคงอ่ะคราวนี้เรามาพูดกันนิดนึงนะครับในส่วนของเงื่อนไขก็ถ้าจะบอกว่า คล้ายๆกันทั้งหมดนะครับอย่าลืมว่าลูกค้าซื้อหนึ่งกรมธรรม์หรือมีการซื้อซ้ำกับบริษัทก็คือซื้อได้แค่หนึ่งกรมธรรม์นะครับสำหรับสินทรัพย์เพราะทุกทุกอันเนี่ยคุณต้องไปถามเขาดูว่าครับเขาเคยซื้อกรมธรรม์ตัว โควิดเนี่ย จากที่ไหนบ้างนะครับลองเราดีๆนะครับประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปต่ออีกสองตัวสามตัวนะครับจะไปแตะในส่วนของโควิดที่เป็นตัวอื่นบ้างนะครับส่วนไทยประกันกับกรุงเทพเดี๋ยวเจอกันนะครับเพราะว่ามันจะลดไปแล้วคราวนี้ทุกคนกดกลับมาใหม่นะครับใครโอเคพิมพ์หนึ่งมาแล้วกันเนาะจะได้ไม่พิมพ์อย่างง่ายๆนะครับ อ้าวโอเคนะครับเนี่ยมาแล้วรอบถัดมานะครับอ่ะตอนนี้ ผมสบายขึ้นแล้ว <laughs> ตัดต่อได้แล้วนะครับอืม โอเคอันนี้ไม่ใช่เนาะ มานะครับ แชร์ตัวเดิมก่อนนะเห็นมาเปิง อ่ะเดี๋ยวเรารอนะครับเรารอเพื่อนๆแล้วกันเนาะนะครับก็ ตอนนี้โอ้โหนี่ใช้สอง สองตัวซูมใช่ไหมนะครับสองตัวซูมนะฮะ นะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มสักประมาณอีกเอ่อ สองนาทีนะครับสักสามทุ่ม สามทุ่มสี่สิบสี่สิบหกแล้วกันนะครับสี่สิบหกเนาะอ่ะ ระหว่างรอนะครับเราก็ทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับตัวโควิดสินมั่นคงนะครับสินมั่นคงเนี่ยนะฮะก็ตอบโจทย์นะครับใครอยากได้ค่ารักษาที่ให้ลูกค้าบอกเน้นค่ารักษาอยากได้ค่ารักษาแล้วก็คุ้มครองมันมีอะไรที่มากกว่าโควิดไหมแล้วก็มีค่ารักษาดีๆด้วย นะครับวันนี้โควิดต้องบอกเลยวันนี้คุณต้องถามลูกค้ากลับไปแล้วล่ะครับคือไม่ใช่แค่ว่าวันนี้คุณจะมาแบบ เอ่อเมสแค่ว่าราคาราคาเนาะมันก็คงต้องทำเหมือนประกันชีวิตนะครับ อ่ามันก็คงต้องทำเหมือนประกันชีวิตโอเคไหมครับ โอเคนะครับมันควรต้องทำเหมือนประกันชีวิตนะครับว่าลูกค้า จะซื้อประกันโควิดไปนะครับเพื่อตอบโจทย์ตรงไหนนะครับลูกค้าเน้นตรงไหนเนี่ยถ้าลูกค้าเน้นค่ารักษาพยาบาลนะครับเบี้ยไม่สูงมากค่ารักษาพยาบาลอยู่ที่แสนหนึ่งหน่อย นะครับแล้วมีเงินน้อยน้อยได้ค่ารักษาพยาบาลสูงผมแนะนำมาตัวนี้เลยก็คือสินมั่นคง แต่ถ้าลูกค้าบอกเฮ้ยอยากเน้นค่ารักษาพยาบาลที่มันสูงหน่อย นะครับเอาสูงๆไปเลยจะซื้อน้อยทำไมนะครับเออซื้อสูงๆไปเลย เนี่ยตอนนี้ผมก็บอกว่าให้ลูกค้าน่ะไปแตะในส่วนของตัวไหนดีเออลูกค้าก็ควรไปแตะในส่วนของ เอเชียนะครับแผนพันกว่าบาทอ่าโอเคไหม คุณต้องไปแตะเอเชียแผนพันกว่าบาทเพราะแผนนั้นให้ค่ารักษาสองแสนห้า โอเคไหมครับ เห็นไหม นะ คือตัวนั้นมันคุ้มไหมฮะเพราะว่าถ้าจะมาซื้อตัว ตัวอันเนี้ยเจ็ดเก้าเก้าซื้อสองตัวมันก็ยังไม่คุ้มเท่าตัวเอเชียแน่นอนฮะเพราะเอเชียมีชดเชยรายวันให้ด้วยเพราะนั้นถ้าคุณค่ารักษาสูงๆจริงๆเกินแสนหนึ่งแล้วเบี้ยคุณสามารถจ่ายเท่าไหร่ก็ได้แนะนำไปเอเชีย แต่ถ้าคุณแบบเฮ้ยเอาค่ารักษาสักแสนหนึ่งนะครับก็แนะนำมาสินทรัพย์ได้และมันยังแถมในส่วนของตัวอุบัติเหตุให้คุณด้วยโอเคไหมครับหรือใครแบบเอออยากได้ชดเชยด้วยได้ค่ารักษาประมาณแสนหนึ่งด้วยแล้วก็เอาแบบเบี้ยคุ้มๆด้วยนะครับคุ้มครองสองล้านด้วยตัวนี้ผมแนะนำไปในส่วนของนวกิจนะถ้าคุณจะซื้อตัวนี้แผนนี้นะครับถ้าไม่มองอุบัติเหตุนะคุณมองว่าจะซื้อโควิดถ้าจะซื้อโควิดและคุ้มครองโควิดนะผมบอกว่าแผนนวกิจตอบโจทย์มา เพราะมันคุ้มครองสองล้านค่ารักษาแสนหนึ่งนะครับและยังมีในส่วนของตัว ชดเชยรายวันได้อีกวันละพันเป็นเวลาร้อยวันนะครับตัวนั้นใครแบบไม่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 ต้องการฟังก์ชันเพิ่มคือมาเพื่อคุ้มครองโควิดโดยเฉพาะ ไปตรงนั้นเลยฮะไม่ต้องไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยไปตรงนั้นเลยนะครับเออโอเคปะนะครับไม่ต้องไปตัวนี้นั่นคิดอะไรเยอะนะคุณคุณไปตรงนู้นเลยนะครับไปตรงนู้นเลยนะฮะไปนวกิจเลยเพราะเบี้ยแค่เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับก็ประหยัดตัวตัวนี้นะครับมันเปลี่ยนจากตัวในส่วนของตัวเขาเรียกอะไรเอ่อเปลี่ยนจากชดเชยมาเป็น พี เอ นะครับเนี่ยแผนสามมันจะเหมือนกับนวกิจเจ็ดถึงเก้าแต่มันเปลี่ยนชดเชยมาเป็น พี เอ นะครับแต่เบี้ยมันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท โอเคไหมแต่ถ้าลูกค้าบอกชอบมีอุบัติเหตุด้วยฉันชอบโอเคก็ก็มาแผนนี้ก็ได้ นะครับแต่ถ้าลูกค้าเน้นเป็นฟังก์ชันในส่วนของคุ้มครองโคม่าสูงๆมีค่ารักษาแสนหนึ่งนะครับและอยากเน้นโควิดเลยชดเชยระหว่างไม่มีรายได้ไปนวกิจ นะครับเบี้ยถูกกว่าด้วยแล้วรับเด็กด้วย โอเคปะ ถ้าคุณจะซื้อแผนสามนะครับแต่ว่าลูกค้าไม่ได้เน้นฟังก์ชันอุบัติเหตุ ก็นำไปทาง นวกิจเลยเจ็ดเก้าเก้านะครับแต่ถ้าแบบจะซื้อห้าเก้าเก้าแล้วเราไม่ได้เน้นชดเชยรายวันอาจจะมาซื้อตัวนี้ก็ได้ครับ อาจจะมาซื้อตัวนี้ก็ได้ นะครับ โอเคปะอาจจะมาซื้อตัวนี้ก็ได้เพราะได้ค่ารักษาแสนหนึ่งแสนหนึ่งเหมือนกันโอเคปะ แต่ถ้าใครแบบเฮ้ย เออระหว่างนวกิจกับตัวนี้จริงไหมครับแผนสองตัวเนี่ยมันมีความคล้ายคลึงกับนวกิจเป็นแต่ต่างกันตัวหนึ่งเป็นคุ้มครองอุบัติเหตุตัวหนึ่งเป็นชดเชยกรณีโควิด นะครับ ก็เบี้ยต่างกันนะตัวนี้เบี้ยจะเป็นเจ็ดเก้าเก้าเลยนะครับแต่แผนนี้บอกเลยว่าซื้อห้าเก้าเก้าได้แล้ว ห้าเก้าเก้าของนวกิจก็ได้นะครับก็ก็ก็ได้ความคุ้มครองตัวนี้เหมือนกันอ่าเดี๋ยวขออนุญาตเปรียบเทียบให้ดูก่อนเนาะนะครับเราจะได้เห็นภาพนะครับเพราะตัวจุดที่น่าจะเด่นที่สุดคือแผนหนึ่งนะครับแผนหนึ่งของตัวเอ่อของตัวสินทรัพย์นะครับก็เด่นกันไปนะถ้าใครลูกค้าคนไหนชอบฟังก์ชันเพิ่มเติมลูกค้าอุบัติเหตุด้วยผมว่าแนะนำลองเสนอตัวสินทรัพย์ไปแทนตัววิริยะดูนะครับเออโอเคไหม เดี๋ยวให้ดูนวกิจหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูในส่วนของนวกิจนะครับนวกิจเนาะโอเคเขาเห็นไหมฮะเนี่ย แผนเนี้ย เออสูงสุดมันแค่ล้านหนึ่งนะครับ เพราะถ้าใครอยากได้สองล้านก็ซื้อตัวนั้นเมื่อกี้เก้าเก้าเก้าถูกไหมคือตัวความใกล้เคียงอ่ะค่าเน้นค่ารักษาสูงใครอยากมาเน้นค่ารักษาสูงก็อาจจะมาในส่วนของตัวใช่ไหม Manage นะครับเจ็ดเก้าเก้าอ่ะถ้าเป็นของตัวสินทรัพย์นะฮะต้องบอกเลยว่าสินทรัพย์อ่ะค่าเจ็ดเก้าเก้าเนี่ย จะค่ารักษาแค่แสนหนึ่งนะครับ แล้วมาเน้นอุบัติเหตุแทนแต่ถ้าเป็นของนวกิจเนี่ยเจ็ดเก้าเก้าเนี่ยคุณจะได้ล้านหนึ่งเหมือนกันกับสินทรัพย์เลย แต่คุณได้ค่ารักษาเป็นสองแสน เพราะใครมีมันเจ็ดเก้าเก้าอ่ะประมาณแปดร้อยเนี่ยแล้วอยากเน้นค่ารักษาและชดเชยคือเน้นโควิดอย่างเดียว ผมแนะนำเสนอตัวนี้ครับเจ็ดเก้าเก้า เนาะ แต่ถ้าใครแบบมีเงินน้อยฮะมีเงินน้อยมันห้าแสนเนี่ยประมาณสี่ร้อยกว่าบาทใช่ไหมฮะเนี่ยความคุ้มครองตัวเดียวกันเลยฮะแต่ต่างกันแค่ตรงนี้ ถ้าเน้นโควิดมาตรงนี้ครับแต่ถ้าอยากได้ฟังก์ชันเพิ่มเติมของเหตุก็ต้องมาตรงนี้แหละครับมันมาตัวมาตัวสินทรัพย์ที่เราพูดกันไปตรงนี้ นะครับโอเคไหมนี่คือตัวสินทรัพย์นะครับนะเคลียร์นะครับเคลียร์นะเดี๋ยวเราจะไปในส่วนของทุนต่อนะครับ